ครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่แปด มกราคมครับผม มาดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นเหล็กบาเลื่อยครับผม เดี๋ยวครับความยาว สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับผมไม่ถึง สอง นิ้วนะ ดูสันครับ สันที่เป็นร่องนะครับ เป็นบาเป็นบาเลื่อยครับผม เล่มนี้มันจะเหล็กบาเลื่อยมันไม่ไม่ไม่เป็นสนิมนะครับ ดูด้ามครับผม เป็นไม้พยุงดำนะครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ ห้า นิ้ว เหมาะสำหรับทำครัวครับผม น้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลพอดีนะครับ ห้าร้อยกรัม ครับผม มีซองใส่มาด้วยนะครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ